ยางว่าท่านแข็งดอก ลูกเป็นหยังขึ้นลมไอ้ปางบ่เมืองบอกว่าซาน
Happy birthday to
อ้า ย
you.
ขอบคุณขอบใจมากลูก
Happy birthday to you.
โอ้ย
Happy birthday, happy birthday,
แม่ง
Happy birthday to you.
ขอบใจมากลูก
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์อย่างเงี้ย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to
Day to
ส
you.
you
าธุลูกค้าเลยนะ
อ่ะอธิษฐานเอา
ขอให้ลูกๆอ่ะร่ำๆรวยๆดูแลแม่ไปจั่งซี้ตลอดไปเด้อลูกเด้อสิแม่ก็ปลื้มแหละ ขอให้ลูกมีความสุขหลายๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาลูกเด้อแม่นี่
วันเกิดเจ้าของคืออวยพรแต่หมู่
เอออวยพรให้ของ
ไม่ ก็ให้ลูกด้วยไงให้แม่ด้วยไง
เออเอา
ขอให้ลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุข ลูกได้สิ่งดีๆแม่ก็ได้สิ่งดีๆแค่นี้แม่ก็ภูมิใจแล้ว รักทุกคนนะลูก กุ้งปางรักมาก แล้วก็รักไอ้นางด้วยที่มันโอนเงินมาให้แม่ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่พูดไม่ได้ แต่แม่ก็ภูมิใจที่ลูก ที่ลูกทำกับแม่อย่างนี้ ขอให้ลูกมีความสุขร่ำๆรวยๆเฮงๆรวยๆนะลูก
สาธุอ่ะเป่า Happy birthday to you โอเค
โอ้โหแม่ง